ตอนบ่ายแก่ๆของวันที่ 17 กันยายน 2561 กรณีที่โลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพบุคคลที่ได้นำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมไปขึ้นเงินโดย Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Ployis Melody เป็นภาษาอังกฤษนะครับได้โพสต์เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลงในโลกโซเชียล ผู้สื่อข่าวก็ไปที่ซอยสุขสวัสดิ์ 26 แขวงบางปะกอกเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครเป็นร้านรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวก็ได้พบปะพูดคุยกับนายจักริดตันติประเสริฐศรี 64 ปีบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 16 กันยายน บอกมีคนนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาขึ้นเงินเป็นจำนวนมากในวันดังกล่าว ก็อาศัยช่วงที่ชุลมุนชุลเกนั่นแหละผู้ก่อเหตุก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาแล้วก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาขึ้นเงินเลขท้าย3ตัว155และจะรับเงินรางวัล 4,000 บาท แต่พอตรวจสอบแล้วก็รู้เลยว่าปลอมเอาเลขมาปะไว้เฉยๆตนเองก็อยู่กับลูกสาวพอดีบอกลูกสาวให้รีบโทรศัพท์แจ้งความตำรวจ พอแจ้งบอกไปยังลูกสาวเท่านั้นแหละชายคนดังกล่าวก็รู้ตัวทันทีรีบหลบหนีไปก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็บอกนะครับนางสาวพัชรีตันติประเสริฐศรีผู้เป็นลูกสาวของนายจักริดก็บอกว่าตนและพ่อเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกบ่อย ตัวเองเลยซื้อเครื่องตรวจลอตเตอรี่แบบ black light มาไว้ที่ร้านเพื่อตรวจสอบควบคู่กับการสแกน QR code ของกองสลากกินแบ่งรัฐบาล นางสาวพัชรีผู้ลูกสาวก็บอกว่าคนทุกวันนี้หันมาทำพฤติกรรมเช่นนี้มากทำให้ตนรู้สึกละเหี่ยใจ อยากที่จะเลิกทำอาชีพแบบนี้เหมือนกันอยากฝากเตือนไปยังมิจฉาชีพว่าอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้ พร้อมทั้งอยากให้กลับเนื้อกลับตัวทำให้บุคคลอื่นเขาเดือดร้อนอีกทั้งพวกตนที่ทำมาหากินในอาชีพประเภทนี้เอาไปขึ้นเงินก็ได้กำไรเพียงไม่กี่บาทเท่านั้นเองคือคนไม่มีก็จะต้มคนไม่มีด้วยกันในกรณีเหี่ยใจนางสาวพัชรีกล่าว
ช่วงยุ่งๆประมาณ6 โมงกว่า ครับเพราะพวกนี้เดินมากมาก็จะชอบแบบมามั่วๆ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าดูถ้าไม่มั่วมันจะ ทำงานลำบากถ้ามั่วๆก็ทำงานง่าย ครับ
แล้วเขาทำยังไงบ้างครับคือ
ก็มาแลก
ทำอะไร
ขึ้นเงิน
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายฮะสูงประมาณ175
อ๋อครับอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ30
อ๋อแล้วเขาเข้ามาคนเดียวหรือมา
มาคนเดียวนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อ๋อแล้วเขามาขอขึ้นลอตเตอรี่ใบนี้เหรอ ลอตเตอรี่ใบนี้ถูกรางวัลอะไรยังไงฮะ
ไม่มีมันเป็นจริงเป็น154จาก5จาก4แก้เป็น5แปะเอา
เขาจะมาขึ้นรางวัลอะไร
เลขท้าย3ตัว
เลขท้ายสาม
155
อ๋อถ้าจริงๆแล้วเขารับเงินตรงนี้เขารับเงินเท่าไหร่
4,000
4,000 บาท ทีนี้ เรารู้ตัวได้ยังไงว่าวันนี้มันไม่ใช่ลอตเตอรี่อันนี้
ก็ตรวจจากQR code แล้วก็ backlight
อ๋อ
ดู backlight ดูจะมองเห็นชัด
อ๋อพอเราจับเขาได้ปุ๊บเขาทำยังไงฮะ
เขาจะแกล้งฟอร์มโทรศัพท์ ก็บอกว่าจะให้ตำรวจให้ลูกสาวแจ้งตำรวจแล้วก็ วิ่งหนีไปเลย
วิ่งหนีไปเลย
ครับ
ขึ้นมอไซค์วิ่งหนีไปขึ้นมอ
วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับแต่ว่าเข้ามากันสองคนหรือไง
อันนี้ไม่รู้รู้แต่มอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาลงตรงนี้
อ๋อ
ค่ะก็คือโดนมาแล้ว2งวดแก้เลขอันนี้คือแก้เลขเลยแล้วก็อันนี้ไปพิสูจน์หลักฐานมาเพิ่งได้มาวันนี้ค่ะประมาณ1 อาทิตย์ก็จะรู้ว่ามันแก้เลขยังไง งวดนี้ก็เลยซื้อเป็น black light มาค่ะก็คือมันจะช่วยได้อีกทางหนึ่ง QR code แล้วรอบนึงแล้วก็จะ black light ได้ช่วยอีกทางหนึ่งอะค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะมีคนมารับแลกประจำไหม
มีค่ะแต่ว่านี่คือจะมามั่วตอนวันแรกๆอันนี้ก็เลยง่ายเพราะว่าเช็คกัน2คนขึ้นเป็น154แต่อัน
อ๋อ
ในนี้คือเขาแก้เป็น155เนี่ยค่ะ มันง่ายอันนี้
อ๋อ
เพราะมันยังวันแรกๆอยู่
ครับขอบคุณครับ